สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พามาชม ป่า กะเพรา <laughs> ดงกะเพรา ไม่ได้ปลูกเองหรอกค่ะ อันนี้พี่คน ที่เขาเช่าที่ตรงนี้อยู่เนี่ยเขาปลูก เมื่อก่อนเขาขายอาหารตามสั่งเนาะเขาก็เลยปลูกไว้ แล้วทีนี้เขาย้ายออกไปแล้ว เราก็เลยมาเซ้ง พื้นที่แล้วก็เช่าที่ต่อ กะเพราพริกเพิกเขาก็ยกให้เราหมดเลย เราก็มาดูแลต่อ อันนี้ก็มา เก็บทำความสะอาด เก็บขยะทิ้งบ้าง แล้วก็ กั้น เขตแดน ให้รู้ว่า จุดไหนถึงจุดไหนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทำความสะอาดไปด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังเคลียร์เปลือกเคลียร์พวกไฟเบอร์ หญ้ามันขึ้นสูงท่วมไฟเบอร์ไปหมดแล้วก็เลยรื้อออกมาแล้วก็จัดเรียงใหม่ ฉีดยาฆ่าหญ้าไปด้วยให้มันตาย ไม่ให้มันเกิด งูหัวขึ้นมาได้เนาะ วันนี้อากาศร้อนร้อน นั่งพักกินไอติมได้แป๊บเดียวก็เข้าป่ากล้วยต่อ ตัด พยายามตัดทิ้งให้มันโล่งๆตัดใบตัดกอเล็กๆเอาออกให้มันหมดให้มันดูโล่งโปร่งสบายตาเนาะไม่งั้น ไม่ได้เข้ามานานแล้วไง ก็มาให้ ช่างเขามาช่วยด้วยคนหนึ่งแล้วเราก็ทำด้วยคนหนึ่ง ช่วยกันทำโอ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยแบบ เหนื่อยสุดๆอะอากาศร้อนด้วยอบอ้าวด้วยแล้วก็ ทำไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เช้า จนมือไม้สั่นไปหมดอะ ร้อนร้อน เวลาฝนตกก็ตกจนทำอะไรไม่ได้เลยนะแต่พอหยุดตกปุ๊บก็ร้อนเลย หน้าแดงก่ำเลยอะครีมกันแดดก็ไม่ได้ทา
โอ้ยหน้าแดง
นี่ขนาดฝ้าดำๆนะยังเห็นเด่น
กำเลย
คราบเงาแดงๆอยู่เลยอะ
ครีมกันแดดก็ไม่ได้ทา
บ่งบอกถึงความร้อน ร้อนมาก
ร้อนสุดๆ
มานั่งพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปทำต่อ แต่ก็ดีเหมือนกันนะได้ทำงานออกกำลังกาย เอามะม่วงมาอวด ไปขโมยเข้ามา <laughs> ไปทำความสะอาดป่ากล้วย ไปเจอมะม่วงลูกใหญ่เท่าหน้านี่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพันธุ์อะไร มันล้ำกำแพงมา <laughs> เราก็เลยไปเด็ดมา ถ้าเจ้าของก็เห็นเขาก็ด่าเอานั่นแหละ แต่เขาก็ไม่กินหรอกเจ้าของอ่ะ เพราะว่า เวลามันสุกนะกระรอกบ้างนกบ้างเจาะร่วงเต็มหมด หล่นเกลื่อนแมงหวี่แมงวันตอมให้ลุ่มล่ำหมด อันนี้เราก็เลยเก็บมา จริงๆแล้วผิดกฎหมายนะเนี่ย เขาเอาเรื่องเราได้เลยนะเนี่ย ติดคุกหัวโตเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่รอให้มันร่วงก่อนแล้วค่อยเก็บ อันนี้สอยจากต้นเอาเลย นิสัยไม่ดีเลย <laughs> ยังมีการเอามาอวดด้วยนะ เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆ วันนี้เหนื่อย เหนื่อย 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 แบบโคตรเหนื่อย สั่นหมดเลยนี่ แขน เห็นปะนี่ ไม่เห็น ไม่เห็นเนาะ เป็นแผล ไม่รู้ไปโดนอะไรเกี่ยว ตอนนี้ 5:30 ละ เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆ วันนี้ ไปทำความสะอาดป่ากล้วยเนาะ ทำให้มันเตียนนะ มันรก เหนื่อย เหนื่อยใจจะขาด มือไม้อ่อนหมดเลย สั่นหมดเลย อาหารเช้าวันนี้ สั่งข้าวซอยมากิน จะมีข้าวซอยเนื้อ อันนี้จะเป็นไก่ สั่งมา 2 ถุง กินเองถุงหนึ่ง แล้วก็ให้แฟนถุงหนึ่ง แฟนบอกว่ายังไม่เคยกินข้าวซอยเลย ก็เลยซื้อมาให้เขาลองกิน อยู่มา 50 กว่าปีละ <laughs> ยังไม่เคยกินข้าวซอย ก็เลยให้เขาลอง ไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวให้เขาเลือกว่าเขาจะกินเนื้อหรือกินไก่ ข้าวซอยเนื้อ น่ากิน อันนี้เครื่องปรุงเครื่องเคียง หมี่กรอบ น่ากินไหมคะทุกคน ร้อนๆ เลย น้ำลายไหล มากินด้วยกันค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวว่าเอ้าหัวหายไปไหน นั่งหันหลังเหรอ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือนั่งหันหน้าอยู่
ขายเรื่อย
คันหัวมาก
คัน
คันผมงอกอ่ะ ถ้าใคร <laughs> มาถึงจุดนี้ทุกคนจะรู้ เวลาผมงอกมันขึ้นใหม่ๆ มันคัน คัน คันแบบเกาจนหนังหัวถลอกอ่ะ คันมากต้อง วานให้พี่ปูแกถอนให้ งอกมั่งดำมั่งก็ถอนปนปนกันไปแหละ ดึงดึงดึงให้แกดึงออกมา <laughs> มันจะได้หายคัน มันคันจริงๆนะ คันแบบโอ้ยคันมากอ่ะ ยิ่งสระผมมาใหม่ๆนะยิ่งคัน
คันสุดๆเลยตรงนั้นอะจุดนั้นอะแบบ
คันชนิดที่แบบโอ้โหเกาเท่าไหร่ก็ไม่หายคันอ่ะ
หย่อมนั้นอะคันคัน
มันคันคัน
ผมขึ้นใหม่มันแหลมไงมันคันไง
อืม
บอกไม่ถูก
ขึ้นเยอะเหรอตรงนั้น
ขึ้นใหม่อ่ะแล้วมันแหลม
ถ้าคนที่
เลยคัน
เคยผ่านจุดนี้จะเข้าใจเลยแหละว่ามันคันขนาดไหนเนาะ อันนี้ มือวางอันดับหนึ่งเลยนะเนี่ยพี่ปูเนี่ย หาผมงอกเก่งมาก <laughs> บางวันนี่ เรียกแกมาเลยนะ จ้างแกมาเลยนะ ให้ค่าถอนผมงอก
โอ้ยแล้วมันก็คันอยู่ที่แบบ ขึ้นงอกอีกเส้นนี้
อืม นั่นแหละ
อลังการจังวะ
อลังการ อลังการสร้างเลย
โอ้ย
เราเอาหวีไปไหนวะเนี่ย
แฟนเดินมาถาม หาเห็บอยู่หรอ ดูนะคนเรา แซวอะไรก็ไม่รู้ หาว่ากำลังหาเห็บอยู่นะ โอ้ยตายละ
ถอนซะ
คันจนขนลุกอะ
<laughs>
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ มันเป็นคลิปที่ ใช้ชีวิตประจำวัน เป็นการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอะเนาะ เป็น daily walk เนาะ เป็นการบันทึกเรื่องราวของเราไว้
เหมือนขาดเลย
ถ่ายถึงว่า
เป็นความทรงจำค่ะ
โอ้ย